สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิวนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒเทพารักษ์นะคะ วันนี้บิวจะพามาชม Next Gen Ranger Wildtrak ขับ 2 สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อแพ็กเกจเพิ่มในราคา 50,000 บาทนะคะ เดี๋ยวบิวพามาชมกันดีกว่าว่าลูกค้าซื้อแพ็กเกจเพิ่ม 50,000 บาทได้อะไรไปบ้างนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ กระจังหน้านะคะที่ใหญ่ขึ้นและกว้างขึ้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้ใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ จะมีกล้องมองด้านหน้าให้นะคะ กับการที่เราซื้อแพ็กเกจเพิ่ม 50,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็เป็นไฟ LED เช่นกันค่ะ ด้านข้างนะคะล้อตัวนี้นะคะขนาด 18 นะคะ ยาง 255/65 R18 นะคะ ตัวนี้จะมีแก้มข้างของเขานะคะ จะติดคำว่าเทอร์โบไว้ให้เห็นได้ชัดเลย ที่สำคัญตัวนี้ซื้อแพ็กเกจเพิ่มจะได้กล้องมอง 360 องศามาให้ด้วย มาพร้อมกับราวหลังคานะคะ ด้านบนให้หนูติดให้ roll bar ตัวนี้นะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เหมือนกับสีตัวกระจังด้านหน้าเลย ด้านข้างนะคะ Ford Next Gen Ranger ตัวใหม่นะคะ จะมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างให้แล้ว เราไม่ต้องไปเหยียบ ยางอีกต่อไปนะคะ ตัวนี้จะมีสัญญาณเตือนมุมอับให้ด้วย ถ้าเราซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะคะ ด้านหลังนะคะ โลโก้ Ford มาพร้อมกับกล้องมองด้านหลังให้ ไฟดวงที่ 3 นะคะ จะไม่ได้ติดด้านบนแล้ว ตรงนี้จะติดตรงด้านล่างตรงฝาท้ายกระบะให้นะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้บิวพามาชม Wildtrak ขับ 2 สีขาวมุกคันนี้ ถูกใจโดนใจลูกค้าไหมเอ่ย ถ้าลูกค้าสนใจหรืออยากสอบถาม สามารถติดต่อบิวได้ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญเทพารักษ์นะคะ หรือเบอร์โทร 0970852732 ย้ำอีกทีนะคะ 0970852732 วันนี้บิวขอรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ